Tangkwa travel the world ช่องย่อยของเราเนี่ยมาแล้วค่ะทุกคน ซึ่งพิกัด Google Earth ที่เราไปเที่ยวทิปทัวร์แมปกันในวันนี้นะคะ ถ้าจำไม่ผิดแนะนำมาจากน้องๆ FC ทางบ้านด้วย ซึ่งน้องเนี่ยน่าจะเป็นชาวสงขลานะ ไม่แน่ใจว่าใครอยู่สงขลากันบ้างนะคะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยมีน้องเก่งแล้วหนึ่ง ซึ่งเกาะหนูเกาะแมวที่สงขลาเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องมีตำนานเรื่องเล่านะคะ แต่อันนี้ที่นำมาฝากกันเนี่ยเป็นเรื่องเล่าฉบับนิทานค่ะ รับรองว่าสนุกไม่แพ้กับเขาตาหมองลายที่ประจวบเลย มาเดี๋ยวเราจะดูภาพประกอบไปด้วยนะคะ ระหว่างที่ฟังเรื่องเล่าเรื่องนี้ เรื่องเนี่ยก็มีอยู่ว่ามีพ่อค้าชาวจีนคนหนึ่งค่ะ ที่เขาเนี่ยเดินทางมาขายของที่เมืองสงขลา ซึ่งแกเป็นคนที่ร่ำรวยมากๆ แถมมีลูกแก้ววิเศษติดเรือนะคะ ซึ่งเป็นของวิเศษนั่นเอง พอขายของหมดแล้วเนี่ย แกก็คิดว่าจะกลับเมืองจีน แต่พอดีว่าไปเจอหมากับแมวซะก่อนนะคะ เห็นว่าดูดีสวยงามน่ารัก ก็เลยคิดว่าจะเอาไปเลี้ยงที่เมืองจีน แกก็เลยจับสัตว์ทั้งสองเนี่ยขึ้นเรือสำเภาไปด้วยกัน ซึ่งบนเรือสำเภาเนี่ยก็จะบรรทุกสิ่งของนะคะ รวมไปถึงลูกแก้วที่ว่านั้นด้วย ในขณะที่กำลังเดินทางกลับประเทศจีนเนี่ย หมากับแมวเมื่ออยู่บนเรือแล้ว ก็พบกับหนูบ้านเป็นหนูที่แบบตัวโตพอสมควร ทั้ง3ตัวเนี่ยก็ผูกมิตรกันนะคะ เป็นเพื่อนกัน แต่พอล่องเรือไปนานๆ ด้วยความที่ว่าเมืองสงขลากับเมืองจีนเนี่ยมันอยู่ไกลกันมากนะ ต้องเดินทางหลายวันกว่าจะถึงค่ะ ทำให้สัตว์ทั้ง3เนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหมันนานจังเลยอะยังไม่ถึงสักที ก็ชักจะเบื่อนะ เลยเริ่มคิดหาแผนการที่จะหลบหนีกลับมายังเมืองสงขลา หมาเนี่ยรู้ว่าพ่อค้ามีดวงแก้วหรือลูกแก้วที่เป็นของวิเศษราคาแพงหูฉี่ คิดว่าจะวางแผนลักลูกแก้วลูกนี้กลับไปด้วย ก็เลยเข้าไปหาทางที่จะลักออกมา แล้วออกอุบายให้หนูเนี่ยอมลูกแก้วลูกนั้นเอาไว้นะคะ ได้เวลาตามที่สัตว์ทั้ง3ได้วางแผนตกลงกันเอาไว้เนี่ย ก็โดดน้ำเพื่อที่จะว่ายเข้าหาฝั่ง ตอนว่ายน้ำค่ะ หนูเนี่ยก็คิดในใจขึ้นมาว่าตัวเองเนี่ยมีของดีอยู่กับตัวนะ แล้วเราเนี่ยจะโง่ทำไม พอขึ้นฝั่งหมากับแมวเนี่ยต้องแย่งไปแน่ๆเลย ก็เลยคิดว่าเราว่ายน้ำหนีไปอีกทางนึงดีกว่า ส่วนเจ้าแมวเนี่ยก็คิดว่าของมีค่าเนี่ยอยู่กับหนู ก็ต้องว่ายน้ำไปหาหนูเพื่อจะไปแย่งเอามา ด้วยความตกใจเนี่ยลูกแก้วจึงหล่นออกมาจากปากของหนูทำให้ลูกแก้วแตกค่ะ พอมันหล่นลงมาปุ๊บ ด้วยระยะทางที่เรือเนี่ย เข้าหาฝั่งไกลมากนะคะ คือมันห่างจากฝั่งมาเยอะมากแล้วอะทั้งหนูและแมวก็เลยว่ายน้ำไปไม่ถึงฝั่ง หมดแรงแล้วก็ตายซะก่อนนะคะ ตรงนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นเกาะหนูเกาะแมว อยู่ที่หน้าอ่าวเมืองสงขลาที่เราเห็นทุกวันนี้เลย แต่หมาเนี่ย มี skill ที่แข็งแรงมากกว่านะคะ ก็เลยว่ายน้ำ ถึงฝั่งได้สำเร็จนะ แต่ก็ยังไม่รอดค่ะ ด้วยความเหนื่อยเพราะว่าว่ายน้ำมาไกล หมาก็เลยขาดใจไม่ไกลจากฝั่งมากนักนะคะ ตรงนั้นเลยกลายเป็นหินที่เรียกว่าเขาตังกวน เป็นภูเขาที่ขึ้นอยู่ตรงริมอ่าวสงขลาค่ะ ส่วนลูกแก้วเนี่ย ตกลงไปใช่ไหมคะ ที่บอกเมื่อกี้ มันก็เลยแตกไปหมดเลย กลายเป็นหาดทรายแก้วที่อยู่ทางตอนเหนือของอ่าวไทยค่ะ อันนี้เป็นรูปปั้น หนูแล้วก็แมวนะคะ ซึ่งเป็นสองแสบในนิทานที่เล่าเมื่อกี้ นอกจากนี้ที่นี่เนี่ยก็ยังมีรูปปั้นนางเงือกด้วยนะ บรรยากาศตอนเย็นเนี่ยสวยงามมากๆค่ะ หาดทรายเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะ สวยงามจริงๆ มีภาพประกอบอยู่ประมาณ 20 ภาพด้วยกันนะคะ โอเค มีประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะลงไปดูตัว Street View ด้านล่างด้วย ซึ่งมันมีเยอะมากๆ ขอเป็นบริเวณที่ใกล้ๆกับรูปปั้นนางเงือกก็แล้วกัน ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเห็นน้องเก่งเขาสร้างแบบคล้ายๆโขดหินแบบนี้ ในการประกอบฉาก ในหลายๆเรื่องในช่องเขานะคะ เนื่องด้วยว่าเป็นชาวสงขลาเนาะ นี่มีป้ายด้วยเรารักนางเงือก เป็นหาดที่บรรยากาศดีมากๆนะคะ แล้วก็มีโขดหินแบบที่เห็นเลย ซึ่งก็จะมีนางเงือก มีตรงนี้ที่เดียวไหม มาเดี๋ยวขอแตะแบบ สุ่มๆอีกสักรอบนึง อ๋อ รูปปั้นนางเงือกอยู่ด้านนู้นทุกคน แต่ตรงนี้ก็สวยค่ะ จะมีโขดหินสีดำๆเนี่ยมันตัดกับสีทราย นี่เลยรูปปั้นนางเงือก นี่ค่ะ นั่งอยู่บนโขดหิน บรรยากาศหาดนี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะ ขนาดมองใน Google Earth เนี่ยยังรู้สึกว่ามันสบายตามากๆ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมร่างกายของหลายๆคนเนี่ยถึงต้องการทะเลกันนะ เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ใครที่เป็นท้องถิ่นของตัวเองเนี่ยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะสำหรับชาวสงขลานะคะ รวมไปถึงเพื่อนๆพี่ๆคนอื่นๆด้วย ถ้าอยากจะแนะนำคอนเทนต์นะคะบางคนอาจจะมีแบบพิกัดในบ้านเกิดตัวเองที่อยากจะนำมาแนะนำเป็นพิกัดที่แบบมีตำนานเรื่องเล่าแบบนี้สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็สำหรับ FC ใหม่ที่อาจจะเป็นขาจรที่ผ่านมานะ ชอบคลิปนี้ หรือว่าชอบคอนเทนต์ทุกๆคอนเทนต์ของช่องเรานะคะ ต้องไม่พลาดการ Subscribe และกระดิ่งช่องเอาไว้เลย แล้วมาเจอกันอีกทีกับช่องย่อยของเรา Tangkwa travel the world คลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย